บุรพาจารย์รูปหนึ่งกายลุกเป็นไฟกลางดึกแต่ไม่มีกลิ่นไหม้คนทั้งวัดแตกตื่นเกินคำอธิบายปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่เคยถูกเปิดเผย นี่คือตำนานเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อสดที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ยังไม่กล้าท้าทาย หลวงพ่อสด จนฺทสโรหรือพระมงคลเทพมุนีไม่ใช่เพียงพระภิกษุธรรมดาท่านคือผู้ค้นพบวิธีปฏิบัติธรรมกายที่เชื่อว่าเป็นวิธีเดียวกับพระพุทธเจ้าตรัสรู้ เมื่อวันเพ็ญเดือน 10 ปี 2460 ที่วัดบางปาจังหวัดนครปฐมแต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าตลอดชีวิตของท่านมีเรื่องแปลกประหลาดที่ไม่อาจอธิบายได้เกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะเรื่องแสงประหลาดที่กุฏิของท่านมีเรื่องเล่าว่าในยามค่ำคืนที่หลวงพ่อปฏิบัติธรรมจะมีแสงสว่างเจิดจ้าเปล่งออกมาจากกุฏิของท่านจนชาวบ้านอยู่ละแวกนั้นตกใจคิดว่าเพลิงไหม้ แต่ความจริงกลับพบว่าแสงนั้นไม่ใช่เปลวไฟธรรมดาไม่มีควันไม่มีกลิ่นและไม่มีความร้อนเป็นเพียงแสงประหลาดที่เปล่งออกมาจากการบำเพ็ญเพียรทางจิตอันสูงส่ง ยิ่งกว่านั้นเมื่อมีคนถามถึงแสงประหลาดนี้หลวงพ่อกลับยิ้มและตอบเพียงสั้นๆว่านั่นคือแสงแห่งธรรมไม่ใช่แสงธรรมดา ไม่เพียงแค่แสงประหลาดหลวงพ่อสดยังมีเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์อื่นๆอีกมากมายที่ทำให้ผู้คนทั่วประเทศต้องตะลึง การทำนายเหตุการณ์สำคัญล่วงหน้าอย่างแม่นยำทั้งสงครามโลกครั้งที่สองและเหตุการณ์บ้านเมืองที่สำคัญจนมีผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเดินทางมาขอคำแนะนำ การมองเห็นภาพภพภูมิต่างๆทั้งนรกสวรรค์และโลกทิพย์ท่านเล่าเรื่องได้ละเอียดเหมือนคนที่เดินทางไปเยือนมาด้วยตัวเองรวมถึงการรู้ใจคนที่มาหาท่านมีเรื่องเล่าว่าเศรษฐีท่านหนึ่งมาหาท่านด้วยความสงสัยยังไม่ทันเอ่ยปากท่านกลับพูดถึงเรื่องที่เขาไม่เคยบอกใครจนเศรษฐีถึงกับทรุดตัวลงกราบ แม้แต่ในวันสุดท้ายของชีวิตท่านปาฏิหาริย์ก็ยังปรากฏในงานพระราชพิธีเพลิงศพของหลวงพ่อมีผู้คนเป็นพันๆมาร่วมงานและหลายคนได้เห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อลำแสงสีทองพุ่งขึ้นฟากฟ้ากลางแสงแดดยามบ่ายเป็นเวลานานถึง15 นาที ทั้งที่ไม่มีฝุ่นควันจากเมรุแสงนั้นเจิดจ้าจนมองเห็นได้ในระยะไกล บางคนเล่าว่าเห็นรูปร่างคล้ายดวงแก้วขนาดใหญ่ปรากฏในท้องฟ้าบางคนบอกว่าเห็นใบหน้าของหลวงพ่อปรากฏในกลุ่มเมฆ มีแม้กระทั่งการบันทึกภาพถ่ายที่แสดงถึงปรากฏการณ์ประหลาดนี้ แม้กาลเวลาจะผ่านไปแต่ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสด จนฺทสโรยังคงอยู่ในความทรงจำถึงทุกวันนี้ และนี่คือเหตุผลที่ท่านถูกเรียกว่าแสงเพลิงแห่งพุทธะเพราะแสงธรรมไม่เคยดับแม้ร่างกายจะดับสูญ